ใช้ iPhone มา สิบ ปีหนึ่งฟีเจอร์ที่ใช้ไม่เคยคุ้มเลยครับ คือแอป Shortcut อยากจะสร้าง Automation เท่ๆ เรียกจากแอปหนึ่งไปแอปหนึ่งปัญหาก็คือทำไม่เป็น แต่ปัญหานั้น Chat GPT ช่วยได้แล้ว ไปลองใช้วิธีนี้กัน จะลองเซต Automation แบบนี้ เข้าเว็บกดหนึ่งปุ่มปุ๊บ เปิด Chat GPT เราวาง paste มันสรุปตาม prompt ที่เราต้องการได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เห็นภาพหน้าจอ
เห็นชัดเจนเลยครับ กำลังจะให้ช่วยอะไร
ช่วยเซต Automation ในแอป Shortcut ใน iOS ให้หน่อย อยากได้แบบเมื่อไหร่ที่เปิดเว็บไซต์ เรากดแค่หนึ่ง Shortcut มันจะ Copy เนื้อหาทั้งหมด แล้วก็ลง clipboard แล้วเปิดแอป Chat GPT ให้บวกกับ prompt ที่เราต้องการ
ได้เลยครับ งั้นเรามาเริ่มสร้าง shortcut ตามนี้นะ สอง เพิ่ม Action Get Contents of U R L ดี มากครับ
From U R L อ่ะ ได้แล้วไงต่อ
จากนั้นเพิ่ม Action Copy to Clipboard ต่อไปเพิ่ม Action Open App แล้วเลือกแอป Chat GPT เพื่อ
สรุปแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับทุกคนคุยกันมันเป็นชั่วโมง มันก็ค่อยหาวิธีให้เราทำ shortcut ได้ แต่เมื่อก่อนเนี่ยใช้เวลา สอง วันก็ยังหาวิธี set shortcut ไม่เจอนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจสร้างเองทักแชทมาใน ไอ จี ก็ได้ เดี๋ยวส่งลิงก์ shortcut ให้ทุกคนไปก๊อปง่ายๆ แค่นี้การใช้ shortcut ใน iPhone ของเราก็จะง่ายขึ้นมากกว่าเดิมด้วย Chat GPT Voice Mode